สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะได้ฤกษ์ได้ยามนะคะพี่ลินจะมาตอบคำถามคำถามสำคัญมากๆ แล้วก็คำถามที่พี่ลินโดนถาม บ่อยที่สุดคือ <laughs> ก็คือคำถามเรื่องสกินแคร์นะคะว่าทำไมพี่ลินหน้าเด็กจังเลยทำไมทำไมพี่ลินหน้าใสจังเลยนะคะหลายคนทั้ง inbox ทั้งคอมเมนต์นะคะ ทั้งอีหยังสารพัดเขามาถามแล้วก็ข้างบ้านนะคะ มีข้างบ้าน ทักพี่ลินด้วยนะคะ ทนไม่ไหวแล้วนะคะ ไอ้ตัวเล็กมาด้วย <laughs> ไอ้ตัวเล็กมาช่วยรีวิวนะคะอ่าเมื่อคืนนี่คือกันนะคะ เพื่อนบ้านของเล่นก็ทักว่า เอ้าทำไมหน้าดูใสขึ้นทำไมหน้าดูเนียนดูเด้งจังเลยทำไมหน้าดูเด็กจังเลยนะคะ จนพี่ลินต้องมาเฮ็ดคลิปบอกนะคะว่าพี่ลินใส่สกินแคร์อีหยังอยู่ตอนนี้นะครับแรกๆดันที่พี่ลินยังบ่ทันได้ตอบแล้วก็บ่ทันได้มาแนะนำมารีวิวให้อัน เอฟ ซี นะคะ ทุกคนเบิ่งเพราะว่าพี่ลินรอดูผลนะคะรออ่าแล้วก็เช็คความปลอดภัยก่อนว่าอ่าสกินแคร์ตัวนี้จะปลอดภัยหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้นะคะสกินแคร์ตัวนี้พี่ลิน เพิ่งจะทดลองใช้ได้ สองอาทิตย์นะคะ นี่ ไม่พูดเยอะชุดนี้เลยนะคะ มาเอามา เปิดให้หมดเปลือกนะคะ ชุดนี้ที่พี่ลินใช้นะคะสกินแคร์ชุดนี้จะมีอยู่สามตัว สบู่ ครีม แล้วก็เซรั่มนะคะ อันนี้เป็นชุดนี้คือครีมรกแกะจากออสเตรเลียนะคะนำเข้าจากออสเตรเลียนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลินจะให้ดูทีละตัวนะคะ วันนี้เรามารีวิวกันแบบเรียวๆในสวนแบบว่าบ้านๆไปเลยนะคะ เซตนี้จะมีอยู่สามชิ้นนะคะ ที่พี่ลินใช้จะมีสบู่นะคะ ใช้ล้างหน้านะคะ เช้าเย็นนี่ตัวนี้เลย แล้วก็จะเป็นครีมบำรุงตัวนี้นะคะ แล้วก็ เซรั่มนะคะ ล้างหน้าเสร็จเช็ดหน้าให้แห้ง ตามด้วยเซรั่มตัวนี้นะคะ นี่เซรั่มตัวนี้ แล้วก็ตบท้ายด้วยครีมบำรุงตัวนี้นะคะ เช้าเย็นนะคะ เช้าเย็น เดี๋ยวพี่ลินจะให้ดูเนื้อครีมนะคะ จะให้ดูเนื้อครีมของน้องว่า อันนี้กระปุกนี้นะคะ พี่ลินซื้อมาไอพี่ลินซื้อมาแล้วพี่ลินใช้ไปได้สองอาทิตย์นะคะ ใช้ไปสองอาทิตย์เนี่ยหมดเพิ่งหมดไปแค่นี้เองนะคะ เราไม่ต้องทาเยอะเราแต้มแต้ม สี่จุดบนใบหน้าแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยแค่นั้นเองเหมือนเราทาครีมทั่วไปนะคะ ตัวนี้เป็นครีมรกแกะนะคะ จากออสเตรเลียนะ แล้วก็เซรั่มนะคะเซรั่มตัวนี้ล้างหน้าเสร็จตามด้วยเซรั่มนะคะเดี๋ยวพี่ลินจะให้ดูเนื้อเซรั่มนะ นี่ เซรั่มตัวนี้นะคะ แห้งเร็วมากนะคะ เนี่ยแห้งแห้งอย่างเร็วอะซึมอย่างเร็วไม่เหนียวไม่เหนอะหนะนะแห้งเร็วมากนี่ตัวนี้นะคะ สบู่ตัวนี้หอมมาก ใช้ล้างหน้าเช้าเย็นหน้าไม่แห้งนะคะ เพราะว่าปกติพี่ลินก็เป็นคนที่ไม่ชอบล้างหน้าด้วยสบู่แต่ว่ามาเจอสบู่ตัวนี้ รู้สึกว่าปลื้มนางนางหอมมาก สบู่ตัวนี้ล้างหน้าเช้าเย็นตามด้วยเซรั่มนะคะตบท้ายด้วย คนสวยนะคะ น้องคนสวยน้องหน้าเด้งตัวนี้นะคะ ทีดีอ่าบางคนนะคะ อาจจะเป็นแบบทุกบางคนอาจจะรีวิวแบบที่สวยๆงามๆอ่าเป็นห้องมีแสงมีไฟอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่นะคะแต่สำหรับพี่ลินนะคะพี่ลินแบบรีวิวแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ลินเพิ่งจะใช้ได้แค่สองอาทิตย์นะคะ ชุดนี้ใช้ได้แค่สองอาทิตย์ พี่ลินซื้อมาเพราะว่าไอ้ครีมเนี่ยชุดเนี้ยพี่ลินเห็นเน็ตไอดอลนะคะเน็ตไอดอลหลายท่านใช้ชุดนี้อ่าพี่พี่ลินเห็นหน้าเออหน้าทำไมหน้าเขาเด้งหน้าเขาเนียนจังเลยวะอะไรประมาณนี้ แล้วก็สรรพคุณนะคะ คุณสมบัติของครีมรกแกะจากออสเตรเลียชุดนี้เหมาะมากสำหรับคนที่อยากจะดูหน้าดูเด็กนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากจะแก่ทำให้หน้าเด้งนะคะ หน้าเด้งหน้าเนียนหน้าใส ดูอ่อนกว่าวัยอันนี้เป็นสรรพคุณที่พี่ลินวอนที่สุดนะคะ เป็นสรรพคุณที่ดิฉัน ต้องมีนะคะ เพราะว่าพี่ลินอ่ะตอนนี้พี่ลินอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วเธอ ฉันจะอายุ สี่สิบห้า ปีตอนเนี้ยเดือนพฤษภาที่จะถึงนี้ฉันจะ สี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ นี่ฉันได้ตัวนี้นะคะ หายสงสัยกันหรือยังคะว่าพี่ลินทำไมดูดูเด็กทำไมพี่ลินหน้าดูใสดูเนียนดูเด้งเพราะว่าพี่ลินเจอคำถามนี้ เยอะมากนะคะ จนต้องออกมาตอบนะคะนะคะถ้าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ใครสนใจครีมชุดนี้พี่ลินพี่ลินเอามาขายนะคะ พี่ลินมีขายนะคะ เพราะว่าพี่ลินเอามาลองใช้แล้ว เอามาทดสอบเอามาใช้กับตัวเองแล้ว มันเห็นผลแล้วก็คนทักช่วงนี้คนทักเยอะมากนี่ขนาดที่ว่าพี่ลินเนี่ยเพิ่งมาใช้แค่สองอาทิตย์นะอาทิตย์แรกนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของอาทิตย์แรกนั่นคือ ทำให้หน้าเรา ฟูทำให้หน้าเราเด้งขึ้นทำให้หน้าเราเนียนขึ้นยังยังเห็นความเปลี่ยนแปลงยังยังไม่เยอะ เพราะว่าช่วงแรกๆที่เราใช้จะทำให้อ่าร่องพวกรอยตีนกา พวกรอยเหี่ยวรอยอะไรของเราเนี่ยมันจะเริ่มฟู มันจะเริ่มหายไป แล้วพี่ลินเริ่มเข้าอาทิตย์ที่สองเริ่มมีคนทักเยอะขึ้นนะคะเอฟโดยเฉพาะ เอฟ ซี นี่แหละที่มาดูคลิปพี่ลินเริ่มทักเอ้ยทำไมพี่ลินหน้าใสทำไมพี่ลินหน้าเด็กจังเลยพี่ลินไปทำอะไรมา ตัวนี้พอเข้าอาทิตย์ที่สองหน้าเราจะเริ่มใสเริ่มเรียบเริ่มเนียนขึ้นนะคะนี่พี่ลินใช้แค่สองอาทิตย์นะสองอาทิตย์นะเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์ถามพี่ลินเหมือนกันแรกๆอ่ะพี่ลินยังไม่กล้ายังไม่กล้าที่จะบอกนะคะยังไม่กล้าที่จะตอบเพราะว่าพี่ลินอยากจะลองใช้จนจนถึงจนถึงที่แบบว่าจนมั่นใจก่อนว่าเขาปลอดภัยจริงๆนะคะ นี่ค่ะพี่ลินมีขายนะคะนั่นแหละอ่าพี่ลินว่าเขาดีนะคะเอ่อดีไม่ดีก็ทุกคนก็ดูกันเองแล้วกันเพราะว่าคนที่มาทักคนที่มา inbox คนที่เห็นพี่ลินเนี่ยทักกันเยอะมากแล้วคนข้างบ้านเมื่อคืนก็ยังตะโกนมาทักว่าเอ้ยทำไมไปทำอะไรมาเขาคิดว่าพี่ลินไปทำหน้ามานะที่จริงพี่ลินไม่ได้เข้าร้านเสริมสวยนานมากแล้วนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะพี่ลินส่งพี่ลินนำมาขายเองเลยนะคะเพราะว่าพี่ลินมั่นใจแล้วว่าคุณภาพเขาดีจริงๆเพราะพี่ลินทดสอบใช้เองแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ชุดนี้พี่ลินส่งทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะนะพี่ลินก็มาบอกแล้วนะคะเคล็ดลับนะคะ ความลับเคล็ดลับของพี่ลินเคล็ดลับหน้าเด็กหน้าเด้งหน้าใสเนี่ยของพี่ลินคืออะไรนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจพี่ลินจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปให้นะคะ สนใจก็ทักมานะคะ เจอกันใหม่นะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ทักมาถามพี่ลินได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ